สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ FPGamer กับ Dragon Quest Treasures นะครับผมมาเป็นเรื่องราวของอีริกนะครับผมในวัยเด็กนะฮะ เกมเพิ่งเข้าแบบว่าเมื่อคืนเลย แต่ว่าผมเพิ่งมาโหลดได้ตอนเที่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาลุยไปพร้อมกัน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปลุยกันเลย มา เห็นต้นไม้ด้วยว่ะ ต้นไม้ใน Dragon Quest ภาค สิบเอ็ด นะครับ เราจะมาลุยไปด้วยกัน ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็หลบ spoil ทุกอย่างมาละ เพื่อที่จะมาเล่นเอง มาเสพเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันฮะ อ่าอีริกในวัยเด็กนะครับกำลังหลับอยู่ อีริก อีริก หืม อ่า นี่น้องสาวมีอาปะ ถ้าจำไม่ผิด อืม อี ริก
Eric, are you awake?
อ่า นายตื่นยังอ่ะ อ๋อ
<laughs>
ฮิฮิฮิ
Come on,
มาเถอะ
let's sneak out again.
อ่า ลองแอบไป อีกครั้งกันดีกว่า
I want to find some treasure.
อยากจะหาสมบัติอะไรบางอย่างน่ะ
They're going to be partying
คืนนี้พวกเขาน่าจะปาร์ตี้กันทั้งคืนแน่ๆเลย
all night. They won't even know we've snuck off.
พวกเขาไม่รู้ หรอกว่าเราจะแอบออกไปนะ
<laughs>
ฮิฮิฮิ อ่า จัดไป กำลังจะแอบไปหาสมบัติปะ
Ugh.
น่าจะเคยถูก จับได้นะครับ
I'll be up on the deck.
ฉันจะขึ้นไปที่ดาดฟ้านะ
And don't give the game away, got it?
และอย่าเกมซะล่ะเข้าใจไหม โอเค อย่าโดนจับได้อะไรประมาณนี้ปะ โอเค เริ่มปะ อ่า เกมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ มา control ยังไง โอเค ด้านซ้ายเดิน กด B กระโดด กด A confirm กด โอเค move camera ด้าน ด้านขวานะครับ อันนี้เล่นในสวิตช์นะครับผม มีแค่เครื่องเดียวนะครับ ที่เล่นได้ณเวลานี้ โอเค นี่หน้าเมนูนะครับ ยังไม่มีอะไรเลย เฮ้ย มีหีบ หาหีบก่อนเลยครับ เปิดดู โอ้ หีบนี้เต็มไปด้วยสมบัติของชาวไวกิ้ง เอ่อ อีริกรู้ดีก่อนที่จะลองเปิดมันดูนะครับ อะไรประมาณนี้ อ่า แต่เขาก็เฝ้ารอวันที่จะเขากับมีอาเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของสมบัติล้ำ อ่า ล้ำค่าเองบ้างนะครับ อ่า ก็คือใฝ่ฝันจะหาสมบัติเป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้นมั้ง อันนี้อะไรเนี่ย อ่า พวกไวกิ้งน่าจะนำสิ่งนี้มาจากการจู่โจมที่ไหนสักที่หนึ่งแน่ๆเลย อ่า ประมาณแบบน่าจะปล้นมาจากที่ไหนสักที่นะครับ cutscene ว่ะ ตัวเล็กมาก อ๋อฮ่าฮ่าดูนี่สิ นี่มันเจ้าเด็กน้อยอีริกนี่ว่า เจ้านกกางเขนน้อยของเรา มันคืออะไรวะนกกางเขนน้อย น่าจะเปรียบเปยนะครับผม นานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่นาย อ่า ที่เราไม่ได้พานายกับมีอาขึ้นมาบนนี้ เหมือนจะนานพอดูเลยนะเนี่ย อ่า ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันพนันได้เลยว่านายต้องดีใจใช่ไหมล่ะ ที่พวกเราพานายมาด้วยนะ ได้ทำงานบนเรือที่มั่นคง นายจะเป็นเด็กกำพร้าที่โชคดีที่สุดในโลกแน่นอนเจ้าหนู เฮ้ยมันเหมือนเหยียดเหยียดว่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ว่าไงนะ นายกำลังจะหาสมบัติที่จะทำให้รวยพอที่จะลงจากเรือลำนี้ได้อย่างนั้นเหรอ อ๋อ มันไม่มีบทพูดให้เรานะครับ เมื่อกี้มันคืออีลิกพูด ฮ่าฮ่าฮ่า น่าขำสิ้นดี งั้นนายจะบอกว่าจนถึงตอนนี้นายเจอสมบัติมากแค่ไหนแล้วล่ะ อ่า ตอบเลยครับ เจอมากมายเลยล่ะ โอ้ย เฮ้ย เจ้าคนโกหก เหมือนคนที่หาสมบัติไม่เจอในแผนที่ที่มีเครื่องหมายกากบาทตัวใหญ่ๆนะสิแกนะ
As you can see.
เออยังไงก็ช่างเถอะ อย่างที่เห็น เรากำลังมีงานเลี้ยงกันอยู่คืนนี้ เราไม่ต้องการให้เด็กดื้ออย่างแกจะมาทำให้เราเสียอารมณ์หรอกนะ โอเค คือไล่ไปนอนใช่ไหม หรือเปล่า
Go back to your
เพราะงั้นกลับไปที่ห้องของแกแล้วไปนอนพักผ่อนซะชัดเจน <laughs> เพราะเราจะไม่เป็นอย่างนายแน่นอน <laughs> ขำ เหมือนเราเป็นเด็กนะครับ เด็กมันควรนอน มีอาคงจะต้องหาวิธีอื่นขึ้นไปที่ดาดฟ้าแล้วล่ะ ก็คือมีอาอยู่ที่ดาดฟ้าเราต้องหาวิธีอื่นไป มันไม่ให้ผ่านทางนี้ เอ่อ ต้องลองหาเส้นทางอื่นดูดีกว่านะ ต้องอ้อมแล้วมั้ง อ่า นั่นไงมีรู เห็นนะจ๊ะ โอเค ป่ะ ไปทางขวา มีคนนอนอยู่ด้วย เอ้ย อะไรวะนะ โอ้ย โทษ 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 <laughs> เดินเลยไปเหยียบหัว เอ่อ เป็นหนึ่งในนิตยสารของชาวไวกิ้ง พวกเขาบอกว่า อ่า พวกเขาจะอ่านเฉพาะบทความเท่านั้นนะนะ อ่า แล้วก็อีริกยังเด็กเกินไปที่จะชื่นชมเนื้อหาเรทสูงแบบนี้ เป็นหนังสือโป๊แน่นอน <laughs> หรือเปล่าวะ เหมือนที่ไอ้ลุงนั่นอ่านในภาคสิบเอ็ดอะ ใช่ไหม ลุงชื่อเลยนะ จำไม่ได้เล่นนานละ ดูเหมือนว่าตรงนี้จะสามารถก้มผ่านไปได้นะเนี่ย คิดว่านะครับ น่าจะก้มผ่านไปได้ โอเค เดี๋ยวสำรวจก่อน ไม่มีอะไรเลยครับ จิกสักหน่อยไม่ได้หรอว่าเงินพวกเนี้ย <laughs> โอเค มันบอกให้ก้ม โอเค กด controller ด้านซ้ายนะครับ กดลงไป อ่า รอดมาแล้ว เฮ้ย เออ แล้วตอนที่ฉันจับพวกมันได้นะ ตลกเป็นบ้าเลยว่ะ แมวน้อยกับหมู แต่ว่ามีปีกแล้วนะ <laughs> แมวน้อยกับหมูที่มีปีก ตอนแรกฉันคิดว่าพวกมันเป็นสัตว์ประหลาด แต่พวกมันดันเชื่อง คงจะหายาก นายรู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงนะฮะ หายาก สัตว์หายากเนี่ย อ่า เย่ ดื่มให้หมดเลย เราจะรวยกันแล้ว เอาไปขายแน่นอน ดูทรงละ แล้วตอนนี้พวกมันอยู่ไหนล่ะ ฉันหวังว่ามันจะถูกขังในที่ที่มันปลอดภัยอะนะ มันเอาไปไว้ไหนวะ โฮโฮโฮ โอ้ ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น พวกมันอยู่ในกรงแล้วก็ห้อยจากเสาลงมาน่ะ มันไปไหนไม่ได้หรอก <laughs> ขังกรงไว้แล้วก็ห้อยไว้ในที่สูงๆอ่ะ เป็นแบบเป็นเสาอะไรสักอย่าง โอเค ได้ข้อมูลมานิดหน่อย ต่อไปก็เดินขึ้นไปด้านบน ไอ้นี่มันเห็นเราแล้วนี่หว่าไม่เป็นไรวะ โอเค ทางนี้ไม่มีอะไร เนี่ย ไอ้นี่ก็เห็นเราแล้วนี่ แต่มันน่าจะไม่สนใจ น่าจะดื่มด่ำกับเหล้ากับเบียร์อยู่ เฮ้ย แผนที่ แผนที่ปะอ๋อ นี่ไง แผนที่ภาคสิบเอ็ด มันคือแผนที่โลก อีริกจินตนาการถึงสถานที่ที่น่าตื่นเต้นทั้งหมดที่จะมาให้เขาแบบค้นพบได้ อ่า เป็นเรื่อง เรื่องราวมากมายที่เขาต้องค้นพบนะครับผม โลกยังอีกกว้างใหญ่ นั่นไงมีอาอยู่นู่น ด้านซ้ายผมเห็นละ สำรวจแป๊บหนึ่ง โอ้ อาวุธเพียบเลย โอเค เรือใหญ่อันเนี้ยทำฉากดีเหมือนกันนะผมว่า อีริก อ่ะ เรียกเรียก โอเค ไปละ มาละจ้า โอ้ฮิฮิพี่ใช้เวลาไปพอสมควรแล้วเนี่ยฉันคิดว่าพี่ยังอ่อนหัดอยู่นะเนี่ย อ้าว ยามเฉย <laughs> ฉันล้อเล่นนะพี่รู้ไหมฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะหาสมบัติของเราเองน่ะพวกไวกิ้งพวกนั้นจะต้องจะได้ไม่ต้องมาเยาะเย้ยพวกเราอีกอ่าประมาณนั้น แล้วมันอาจจะเป็นคืนนี้ก็ได้นะแค่นึกภาพใบหน้าของพวกมันแล้วเนี่ย ตอนที่เราของอะไรเจ๋งๆมาให้เนี่ยมันคงมันคิดแล้วมันแบบโคตรดีเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะไม่มีใครแอบเห็นพี่ย่องมาที่นี่ใช่ไหมล่ะเอ่อน่าจะไม่นะ
Nice.
โอ้เยี่ยมเลยถ้าอย่างนั้นฉันเดาว่าเราน่าจะพร้อมแล้วนะไปกันเลยดีกว่า เรือพร้อมแล้วบางทีเราอาจจะได้ไปเที่ยวเกาะเล็กๆอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะ อาจจะแบบอ่าแบบเหมือนเคยไปเที่ยวเกาะเล็กๆมาแล้วปะอะไรอย่างงี้เอ้ยเสียงแมว
Huh?
แมวหึนั่นอะไรน่ะ เสียงแมว นั่นไงดูแขวนอยู่บนนั้นปะชัดเจน แมวกับหมูที่มีปีก เสียงหมูร้องเออ
Aww.
<laughs> โอ้พวกนั้นเป็นสัตว์ประหลาดที่ฉันได้ยินว่าพวกไวกิ้งพูดถึงแน่ๆเลยอ่ะ ก็คือพวกไวกิ้งพวกแยะพูดถึงกัน เจ้าตัวน้อยน่าสงสาร
Come on.
อ่าพวกเราปล่อยให้มันถูกขังไว้อย่างนั้นไม่ได้นะมาปล่อยพวกมันให้เป็นอิสระกันเถอะ โอเคเราต้องช่วยใช่ไหม อืมแต่จะปีนขึ้นไปก็ไม่ได้ ฉันพนันได้เลยว่าพี่สามารถทำลายกรงนั้นได้ด้วยการแบบว่าด้วยของพวกนี้นะอ่าใช้ของพวกนี้ในการทำลายกรงนั้นได้อะไรประมาณนี้ป่ะ มีอะไรให้ปุ๊บ ได้รับก้อนกรวดก้อนกรวดสิบก้อนจากมีอาก้อนกรวดอ่าก็มันลูกหินอะไรอย่างงี้ป่ะ เอายิงกันหนังสติ๊กแน่เลย ใช่ป่ะ นี่ไงชัดเจนวิธีบังคับ กด แซด อาร์ ค้างไว้ โอเคกด Y เพื่อเปลี่ยนกระสุนแสดงว่ามันมีกระสุนหลายแบบแน่เลยอันนี้เป็นลูกกรวดธรรมดา ก้อนกรวดลูกก้อนหินโง่ๆ โอเคเดี๋ยวเราลองเล็งดู ปุ๊บโอ้โหเจ๋งว่ะ นี่มัน หนังสติ๊ก sniper โอเคอันนี้วิธีเปลี่ยน ยังไม่มีกระสุนอื่นนอกจากลูกนี้ ลูกหินธรรมดา ยิงยิงไงวะอ๋อต้องกดแล้วปล่อยโอเคถ้ากด A คือยกเลิกนะครับ โอเคกดแล้วปล่อย เรียบร้อยยิงไปสามนัดแตกเลย
Uh.
โอ้พวกนายเป็นไรไหมอ่ะ โอ้ขนาดล้มลงมายังอยู่ติดกันเลย <laughs> ไหนดูดิตัวเล็กนิดเดียว
Aww.
เอ้ยลองนึกภาพพวกมันถูกขังแล้วปล่อยให้ห้อยอยู่บนเสานั่นน่ะเฮ้ยแค่คิดก็น่ากลัวแล้ว อะไรประมาณนั้นแบบอยู่บนนั้นน่ากลัวมันสูงอะไรประมาณนี้ปะ พวกมันไม่ธรรมดาจริงๆเลยฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ หมูมีปีกกับแมวมีปีก <laughs> บินละ หืม อะไรวะ มองซ้ายมองขวา สมบัติ ของกิน อะไรเนี่ย โมโห อ้าว ต่อยกันเฉย <laughs> อะไรวะเนี่ย
Hey!
เฮ้ย เอ่อ อย่าทะเลาะกัน พวกนายไม่สังเกตเลยว่าตอนนี้พวกนายน่ะมันเป็นอิสระแล้วนะเว้ย เป็นอิสระแล้วมาทะเลาะกันทำไม เหมียว เหมียว เจ้าเหมียวร้อง เฮ้ย อ้าว หาย หายไปแล้ว เฮ้ย หายตัวได้ด้วยว่ะ เฮ้ย เจ๋ง เจ๋ง นั่นก็หายได้เหมือนกัน เออ มันพูดอะไรไม่รู้ภาษาหมู แปลไม่ได้นะครับ
I get it!
โอ้ เข้าใจละ พวกมันคงต้องการให้เราตามมันไปแน่ๆเลยอ่ะ บางทีมันอาจจะให้รางวัลกับเราก็ได้นะ เลยแสดงให้เราเห็นว่าสมบัติที่มันดีๆเนี่ยมันซ่อนอยู่ที่ไหนอะ อารมณ์ประมาณว่าช่วยพาไปหาสมบัติดีๆเลยไหมเนี่ย อ่า ฝันก็ฝันไปก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมล่ะ สุดท้ายแล้วมันก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ อะนะ
Let's go!
โอเค ไปกันเถอะ อ่า เจ้าพวกสัตว์พวกนั้นมันไม่อยู่ตลอดไปหรอกนะ รู้ใช่ไหม โอเค ก็คือลองไปดูแล้วกัน ไปตายเอาดาบหน้า เผื่ออาจจะมีอะไรดีๆอะไรเงี้ยป่ะ น่าจะประมาณนี้นะครับ โอเค ป่ะ พร้อมละ ไปเลย
<laughs>
เอาละ พร้อมแล้วใช่ไหม แน่นอน พร้อมแล้ว
Let's go!
โอเค ไปกันเลย จัดไป cutscene อีกแล้ว ถ้ารูปมันบีบลงมาอย่างนี้คือ cutscene ครับ พอเดาได้ เหมือน cinematic <laughs> เหมือนใช้หนัง เฮ้ย ภาพโอเคนะ ถือว่าไม่แย่นะครับ สวยใช้ได้ อืม โอเค ใกล้เคียงกับภาคสิบเอ็ด อ่า ภาคสิบเอ็ด เฮ้ย พวกแกสองคนน่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น พวกแกปล่อยพวกมันออกมากันเหรอ หน่อยแน่ โมโหละ เฮ้ย แย่แล้ว ไปจากที่นี่กันเถอะ โดด เฮ้ย เหมือนกับภาคสิบเอ็ดเลย ตอนที่พระเอกโดดลงมากับอีลิกอะ จากหน้าผา ท่าโดดเดียวกันเลย ไอ้พวกเด็กน้อย ฝากไว้ก่อน ไอ้พวกกาฝาก อย่าให้จับได้นะ อะไรประมาณนี้ <laughs> แบบอย่าให้จับได้ มีแลบลิ้น ด้วย
That was a close one.
โอ้เกือบไปแล้วเอาละการผจญภัยเริ่มต้นขึ้นแล้ว
Now let the adventure begin. Treasure out there.
มีสมบัติอยู่ที่ นั่นแน่นอน
I just know there is.
ฉันรู้อยู่ว่ามันมี อ่า การผจญภัยเริ่มต้นขึ้น โอ้โห เห็นต้นไม้ ชัดเจน เหมือนภาคสิบเอ็ดเลย มันคือจักรวาลเดียวกันนะครับ ว้าว หมูร้องแมวร้องแมว หืม ดมกลิ่น ได้กลิ่นอะไรวะ เฮ้ย ไอ้นี่แยกมาวะ หืม เฮ้ย โค้งไปอีกทาง แมวงง เฮ้ย ไปทางนั้นทำไมวะ เปลี่ยนทางอย่างรวดเร็ว เจ้าหมูนำทาง เฮ้ย หมอก เป็นหมอกควันอะไรสักอย่างนะครับ อ่า ดินแดนลี้ลับเปล่าวะ เหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกละ หรือเปล่าวะ ไม่รู้นะครับ เดา <laughs> นี่คือการเดาล้วนๆ เอาเป็นเกาะ เกาะปริศนาป่ะเนี่ย อื
Uh,
ม
since when was there an
มีเกาะ อยู่แถวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันละเนี่ย
island?
อ่า แสดงว่ามันไม่เคยมีอยู่ในแผนที่ป่ะ มันต้องเป็นแบบ ดินแดนลี้ลับ อ่า มันนำทางมาแล้วว่ะ โอเค สำรวจก่อนดีไหม เผื่อมีของให้เก็บ อีลิก ทางนี้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูก่อน มาถึงแล้วทั้งทีก็ต้องสำรวจหน่อยนะ ตรงนี้ไม่มีเคลียร์ โอเค ฝั่งนู้นก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ โอเค ทางลงอีกยาวเลย โอเค ไป ตามไปครับ เฮ้ย มันน่าตื่นเต้นมากๆเลย เอ่อ ฉันพนันได้เลยว่ามีสมบัติอยู่ในนี้แน่นอน โอเค ผมก็เชื่อแบบนั้น <laughs> ที่แบบนี้ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ปุ่ม ปุ่มโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวลองสำรวจข้างหน้าก่อน อ่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางผ่านแฮะ น่าจะเป็นทางที่ต้องเหยียบสวิตช์ ยังไงก็ตามต้องมีวิธีเปิดประตูบานนี้แน่ ทางที่ดีเราลองสำรวจรอบๆดีกว่านะ โอเค ผมเห็นปุ่มละ ปุ่มใหญ่ๆ เหยียบเลยครับ ไม่รอช้า โอเค ประตูเปิด เรียบร้อย
Look!
โอ้ ดูนั่นสิ มันเปิดแล้ว โอเค ป่ะ อ้าว ปุ่มแม่งเด้งกลับมา แสดงว่าต้องสวิตช์ตัวละครแน่เลย
Hmm.
อืม เดาว่าใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรายืนอยู่ในที่ที่มันถูกต้องอะนะ
Aww.
อืม ก็ต้องยืนอยู่บนนั้นคนหนึ่ง
I get it!
เฮ้ย ฉันรู้แล้วอีลิก พี่ไปยืนอยู่บนนั้นนะ แล้ว แล้วฉันจะไปดูด้านในให้เอง โอเค ถูกต้อง ต้องแบบนั้นแหละ ต้องสลับช่วยกันครับ ไม่งั้นมันจะเดินเรื่องต่อไม่ได้ โอเค จัดไป ได้บังคับมีอาร์ป่ะเนี่ย สลับตัวละครได้ อ้าว แต่มันสลับเองนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กดนะ โอเค กดย่อลงไป ว้าว เข้ามาด้านในแล้วครับ แสดงว่าต้องมีอีกปุ่มหนึ่ง นั่นไง โอ้โห อยู่ตรงกลาง เยี่ยม กระโดดขึ้นไปครับ โดด กดอะไรวะ อ๋อ กด บี โอเค เหยียบ โอเค ประตูเปิด เรียบร้อย และอีลิกจะเข้ามาได้เลยไหมเนี่ย อ่า ได้เลย โอเค เยี่ยม
We did it!
อ่า เราทำได้แล้วมีอา หืม
Look!
เฮ้ย ดูนั่นสิ ดูตรงนั้น ประตูเปิดอีกบานหนึ่ง ไอ้สองตัวนี้เข้าไปก่อนเลย ว้าว อะไรวะเนี่ย
Two daggers!
เอ่อ ดูเหมือนมีดสั้นสองเล่มอะนะ Two Dagger ฉันได้กลิ่นสมบัติพนันได้เลยว่าไอ้ของพวกนี้มันต้องมีค่ามากแน่นอนเลย อ่า ได้กลิ่นของสมบัติว่ะ เอาละ โอ้ เจ้าแมวกับเจ้าหมูต้องรู้จักที่นี่แน่ๆ ฉันสงสัยเลยว่าเราต้องแบบทำข้อตกลงอะไรกับมันหรือเปล่านะ มีข้อแลกเปลี่ยนอะไรไหมอะไรเงี้ย ที่ที่แบบพาเรามานี่ เรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน ก่อนอื่นเลยเราไปเอามีดสั้นพวกนั้นมาก่อนแล้วกัน เห็นด้วย เห็นด้วย มันมีสองอัน งั้นฉันจะเอาอันนั้นแล้วกันนะ มาเร็วๆ โอเค ไป ต้องไปเอาละ มันมีมีดสั้นสองอัน ไออีลิกจองก่อนแล้ววะ เอาอันขวา ชัดเจน <laughs> สีชมพูแดงๆต้องให้ผู้หญิงอยู่แล้ว จัดไปยังไงก็ได้ โอเค ปีน อ่า ถึงละ สำรวจ เอาละ ดึงออกมา เฮ้ย มีแสง แตกเรียบร้อย ได้มา คนละหนึ่งอัน
Ow, ow, ow!
โอ้
Didn't expect that.
ไม่คิดเลยว่า
But we got
แต่เราก็ได้มัน มาแล้วนะในที่สุดก็ได้แล้วสมบัติ
We got them all right. Treasure!
อืม โอ้โอ้ อะไรเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ยเหมียว
What the?
เป็นคุณจริงๆด้วยสินะ
Really you? About time too.
ถึงเวลาสักที หึ
It can speak?
มันพูดได้งั้นเหรอ
Of course I can.
แน่นอน ฉัน พูดได้ทั้งสองคน
You two just couldn't understand me before.
อ่า ไม่เข้าใจหรอกแต่นั่นมันคือพลังของกริดน่ะ
That's the power
กริดงั้นเหรอ
Oh.
กริด คืออะไรวะกริด
Hmm?
Right, I've decided I'll be taking
เอาละ ฉันเลือกเด็กผู้หญิงคนนี้กันแล้วกันนะ
Hey! I thought we agreed no backseats.
เฮ้ย ฉันว่าเราคิดเห็นตรงกันนะ มีปัญหา
Fine, I was going to choose the boy all along.
ดีละ ยังไง ซะฉันก็จะเลือกเด็กผู้ชายคนนี้อยู่ดี อะนะโอ้
Whoa there. Who even are you guys?
พวกนายเป็นใครกันแน่เนี่ย
They're a bit on the young side, aren't they?
เออ ดูเขาไม่ดูเด็ก ไปหน่อยใช่ไหมเนี่ย
You really think this is them, the legendary treasure hunters?
เธอคิด อย่างนั้นจริงๆเห รอ นักล่าสมบัติใน ตำนานงั้นเหรอ
Well, there's only one way to find out.
มีวิธีเดียวที่จะค้นหาคำตอบนี้ ได้นะ
What is this all about?
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
Are you
คุณ
ready?
พร้อมใช่ไหม
Are you steady?
เออ เธอแน่ใจนะ
Go!
ไปกันเลย เอาละ เฮ้ย นั่นมันอะไรวะเนี่ย ยาฮูไปแล้วเรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย จับไว้ น้องสาว น้องพี่ อื้อหือ คึบ จับไว้ อื้อหือ ดาบ ไม่ใช่ดาบ กริด ไปแล้วเรียบร้อย มีดสั้น อีลิก เอ้ย ไม่ถึง แขนสั้น เรียบร้อย อีลิก เออ เรียบร้อย โดนดูดเข้าไปละ มีอาตามเข้าไปดิ มันเหมือนย้อนให้ดูแบบ คล้ายๆอารมณ์กับตอนที่ภาคสิบเอ็ดเลยนะ ที่น้องมันโดนกลายเป็นทองป่ะ
That easily.
เออ ฉันไม่โดนกำจัดง่ายๆหรอก ฉันมาแล้ว ไปแล้วครับ ตามเข้าไปเลย เรียบร้อย หายไปหมด จบ